ได้จริงๆครับโอ้ยน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงแล้วคุณติ๊บดู
ทั้งฟันทั้งสับครับมาหมดครับงัดก็งัดเสียบก็เสียบยัดโอ้โหไม่รู้จะยังไงครับนะผู้มาทุกอย่างรอดไม่รอดออดไหวไม่ไหวโอ้ย
อาการมวยต้องบอกว่าไม่ไหวเลยครับ เหลืออีก3 วิ ผ่านไหมมาเกือบไม่ผ่านครับแต่ว่าผ่านครับ
โอ้โห ตามกันต่อกับ3นาทีสุดท้ายครับคู่ที่2ปลายฟ้าก็เหลือเวลา3นาทีแล้วครับถ้าจะพลิกเกมเปลี่ยนสถานการณ์ให้ตัวเองพร้อมรับเงินอาชีพครับแต่ว่าน้ำพุเองครับตอนนี้ครับอาศัยความเก่าครับยืนตั้งยืนดักคอยโต้แล้วก็ล็อกเผาเวลาทิ้งครับ
ปลายฟ้าต้องยืมศอกของน้ำพุยกที่ผ่านมามาใช้ในยกนี้หน่อยครับ โอ้โหยกที่ผ่านมาน้ำพุนี่งัดกี่ศอกก็เข้าตามนั้นเลยครับ ตอนนี้ใช้ฝีมือแล้วครับ ขยับยึกยักยึกยักไว้ครับ ปลายฟ้าคิดเยอะไม่ได้แล้วครับมาแต่ดูครับพละกำลังมันก็ลดน้อยถอยลงไปครับเพราะว่ายกที่4นี่มาโดนเยอะจริงๆครับ
ไม่มีปัญหาแล้วครับไฟแดงครับวันนี้โอ้โหฉายยก4ครับพลิกแซงครับสุดมันเลยครับน้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างจัตุรัสบังลิศแอปไมเคิล